เล่ามังงะเทวดาหน้าโฉดเล่มที่ สิบห้า บทที่ เจ็ดสิบเจ็ด ยุคสีน้ำเงินตอนที่สอง ตอนนี้จูจิก็ออกไปท้าสู้กับริวอิจิอีกครั้งตั้งแต่เช้า มิโดริไม่เห็นจูจิในโรงเรียนจึงไปถามลูกน้องของเขา พวกนั้นก็บอกว่าตอนนี้จูจิจะไปคิดบัญชีเรื่องนี้ให้จบตั้งแต่เช้าเลย แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปที่ไหน คงเป็นแบบว่าเจอตรงไหนก็จัดตรงนั้น มิโดริไม่รอช้ารีบวิ่งออกไปตามหาเพราะเป็นห่วงริวอิจิ ก่อนหน้านี้เธอเคยคิดว่าเขาเป็นขาใหญ่ เป็นคนที่สามารถจะล้มจูจิได้ แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย เธอตามไปจนเจอแต่ก็ช้าเกินไป ตอนนี้ริวอิจิโดนล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะจูจิเขาเล่นสกปรกใช้สนับมือเป็นเครื่องทุ่นแรง เพราะรู้ดีว่าถ้าสู้มือเปล่าข้อมือของเขามีหวังหักแน่ จูจิแอบเสียดายที่มีคนดูน้อยไปหน่อย เพราะดันกลัวจนพากันวิ่งหนีกระเจิง แต่ก็คิดว่าพรุ่งนี้ทุกคนได้เห็นสภาพของริวอิจิก็น่าจะรู้เองว่าใครชนะ จูจิหันไปบอกมิโดริว่าเราไปกันเถอะ แต่มิโดริก็ยืนนิ่งเงียบ จูจิหงุดหงิดกับท่าทางแปลกๆของเธอเลยบอกไปว่า งั้นก็ตามใจคนอะไรเข้าใจยาก หลังจากที่จูจิเดินจากไป มิโดริก็คุกเข่าและพูดว่าขอโทษนะคุณริวอิจิ เป็นเพราะฉันที่ดันไปขอร้องให้คุณช่วยไม่เข้าเรื่อง แต่จู่ๆริวอิจิก็ลุกขึ้นมาทำให้มิโดริตกใจจนพูดไม่เป็นภาษา พอเธอตั้งสติได้ก็รีบถามเป็นอะไรมากไหมคะริวอิจิเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเลยเพราะเขาแกล้งสลบตอนที่กำลังถูกต่อยแมวก็ดันเดินมาอ้อนพอดีเกือบจะโดนเหยียบเขาเลยทิ้งตัวลงไปกอดมันไว้แล้วก็แกล้งสลบไปมิโดริได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ขึ้นมาด้วยความดีใจเพราะถ้าริวอิจิเป็นอะไรไปจริงๆเธอคงให้อภัยตัวเองไม่ได้แน่ๆริวอิจิพูดว่าพิลึกจริงๆแฮะเธอจะมานั่งร้องไห้ตรงนี้ทำไมฉันไม่เข้าใจเลยพิลึกจริงๆพิลึกสุดๆมิโดริเธอก็ยั่วแล้วก็โวยออกมาอย่ามาพูดใส่คนอื่นว่าพิลึกสิคุณเองก็พิลึกเหมือนกันไม่ใช่หรอทั้งๆที่อึดและแข็งแกร่งขนาดนั้นทำไมไม่คิดจะตอบโต้บ้างล่ะคนอื่นน่ะใจร้ายกับคุณแต่ทำไมคุณถึงไม่ตอบโต้บ้างริวอิจิก็ตอบอย่างหน้านิ่งก็มันเจ็บนี่ถูกต่อยแล้วมันเจ็บฉันเลยอดทนอยู่อย่างนั้นในเมื่อรู้ว่ามันเจ็บและจะให้ไปทำกับคนอื่นได้ยังไงกันล่ะมิโดริเธอก็เงียบไปสักพักก่อนที่จะถามแบบยิ้มยิ้มว่าแมวก็น่ารักดีนะคะที่บ้านคุณไม่ได้เลี้ยงหรอริวอิจิบอกว่าที่บ้านไม่ให้เลี้ยงสัตว์แล้วมิโดริก็ก้มหัวขอโทษอีกครั้งทั้งเรื่องเมื่อวานและเรื่องวันนี้คุณน่ะเป็นคนที่มีจิตใจดีมากเลยนะคะเหมือนกับเทวดาเลยถ้าฉันได้รักกับคนแบบคุณคงจะมีความสุขไม่น้อยเลยต่อไปนี้คุณสบายใจได้เลยนะจูจิจะไม่มาหาเรื่องคุณอีกแล้วเพราะเขาคิดว่าล้มคุณได้แล้วฉันเองก็คงไม่ได้มาเจอคุณอีกแล้วนะขอโทษสำหรับทุกอย่างอีกครั้งนะคะเธอพูดจบแล้วก็เดินจากไปริวอิจิไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำแต่แมวก็รับรู้ได้ว่าเขาเศร้าเจ้าเหมียวเองก็เศร้าเช่นกันตัดภาพมาที่จูจิกำลังหัวร้อนเพราะลูกน้องของเขามารายงานว่ามีคนเห็นริวอิจิรีบวิ่งไปที่โรงเรียนตอนเช้าเหมือนกลัวว่าจะไปโรงเรียนสายจูจิไม่อยากจะเชื่อเพราะเขาเป็นคนเล่นงานริวอิจิด้วยตัวเองลูกน้องของเขาพูดต่อว่า มีคนบอกว่าลูกพี่น่าจะโดนขาใหญ่ปีศาจตุนจนเปื่อยริวอิจิได้ยินแบบนั้นก็ถีบลูกน้องทันทีเพราะพูดไม่เข้าหูมิโดริเดินเข้ามาพอดีจูจิก็รีบถามว่าเมื่อเช้าเนี่ยเธอเห็นเหมือนกันใช่ไหมมิโดริตอบว่าใช่แต่เขาก็จับได้ว่าเธอพูดโกหกเพราะอยู่ด้วยกันมานานจนดูออกได้ง่ายๆและจูจิก็พูดเสียงดังฉันน่าจะโดนหลอกเข้าจริงๆแล้วสินะแต่แบบนี้ก็น่าสนุกดีเห็นทีต้องจัดการด้วยหมัดตะปูหนึ่งร้อยดอกเอาให้กากเลือดไปเลยมิโดริรีบพูดขัดพอได้แล้วนะคุณริวอิจิแพ้แล้วไม่ใช่หรอเมื่อวานพวกที่โรงเรียนเซซังก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นขาใหญ่อะไรเลยจริงๆเขาก็เป็นแค่เด็กเรียนคนหนึ่งจูจิโมโหเดินเข้าไปตบมิโดริอย่างแรงจนเธอล้มลงลูกน้องของเขาก็ถามว่าสรุปเรื่องนี้มันยังไงกันแน่แล้วเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นทำไมมิโดริถึงปกป้องไอ้หมอนั่นล่ะจูจิก็ตอบว่าไม่ต้องห่วงหรอกเมื่อวานน่ะฉันโดนพวกหางแถวของเซซังเล่นงานแต่ฉันก็จัดการมันได้หมดมิโดริเธอคงโดนขาใหญ่ปีศาจจับปล้ำแล้วมั้งถึงได้ออกมาปกป้องมันแบบนี้พูดจบเขาก็ยกพวกไปหาริวอิจิทันทีทิ้งให้มิโดรินั่งร้องไห้อยู่คนเดียวตอนนี้ริวอิจิกำลังวุ่นกับการหาแมวแต่ก็ไม่เจอและแล้วพวกของจูจิก็โผล่มาบทที่เจ็ดสิบแปดยุคสีน้ำเงินตอนที่สามมิโดริรีบวิ่งตามไปแล้วก็เข้าไปห้ามเอาไว้จูจิสั่งให้ลูกน้องจับตัวของเธอแล้วก็พูดกับเธอว่าคอยดูนะฉันจะเล่นงานให้มันจมกองเลือดแบบที่เธอชอบไงพูดเสร็จเขาก็โจมตีริวอิจิด้วยความรุนแรงทันทีจูจิต่อยไปแล้วก็พามไปว่าเมื่อเช้าเนี่ยฉันออมมือให้เฉยๆนะริวอิจิยืนให้ต่อยแบบเล่นๆพอได้หายเมื่อยตัวจู่ๆเขาก็โยกหลบหมัดแบบนิ่งๆแล้วก็หันไปถามมิโดริว่าเห็นแมวไหมปกติอยู่แถวนี้นะไม่ต้องสนใจก็ได้แต่ฉันแค่รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้สิมิโดริเธอก็รีบตอบว่าได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตามหาให้นะคะริวอิจิบอกว่ารบกวนด้วยนะฉันจะรออยู่ตรงนี้สักพักแต่ลูกน้องของจูจิก็ไม่ยอมปล่อยตัวเธอไปง่ายๆจู่ๆมือของพวกนั้นก็หลุดออกนั่นเป็นเพราะริวอิจิปัดออกด้วยความเร็วจนไม่มีใครมองทันและเขาก็บอกว่าไปสิขอร้องละมิโดริจึงรีบวิ่งไปทันทีจูจิก็สั่งให้ลูกน้องตามไปแต่ก็โดนริวอิจิสกัดไว้อย่างรวดเร็วมันเร็วจนเหมือนกับเขายืนอยู่นิ่งๆแต่พวกนั้นก็ล้มไปถึงห้าคนภายในพริบตาเดียวจากนั้นเขาก็เรียกหาแมวต่อโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นจูจิรู้สึกเหมือนโดนหยามเพราะเขาถูกมองข้ามเหมือนขี้แห้งๆก้อนหนึ่งเขาก็พุ่งเข้าไปโจมตีอีกครั้งแต่ริวอิจิก็ป้องกันได้พร้อมกับร้องเรียกแมวเมีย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 วจูจิโมโหเส้นเลือดปูดเลยหยิบมีดออกมาแทงทันทีทุกคนต่างช็อกเพราะมีเลือดไหลนองเต็มพื้นจริงๆแล้วเลือดมาจากมือของริวอิจิเขากำมีดไว้ได้ทันจูจิพูดว่าขาใหญ่ปีศาจก็มีเลือดสีแดงเหมือนกันนี่นึกว่าจะมีเลือดสีฟ้าซะอีกแต่ก็หลอกเก่งเหมือนกันนะมิโดริน่ะเล่นกับฉันมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้ก็เป็นเหมือนหนึ่งในบรรดาผู้หญิงที่ฉันมีแต่มันก็น่าเจ็บใจไม่ใช่น้อยเลยที่โดนเพื่อนสมัยเด็กหักหลังแถมยังลืมบุญคุณที่ฉันคอยปกป้องเธอมาตลอดแกคงจับปล้ำไปแล้วสิท่าผู้หญิงใจง่ายแบบยานั่นนะริวอิจิไม่พูดอะไรเลยสักคำแต่ง้างมือออกมาและตบเข้าที่บ้องหูจูจิอย่างจังจนเขาปลิวกระเด็นเหมือนกับทิชชู่หน้าบิดเบี้ยวเจียวหดหมุน สามามร้อยหกสิบ องศาล้มลงสลบทันทีทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างอึ้งลูกพี่ของตัวเองทั้งต่อยทั้งแทงทั้งพล่ามแต่ไม่สามารถทำอะไรริวอิจิได้เลยพอโดนสวนเพียงครั้งเดียวก็ดันสลบไปซะงั้นริวอิจิเดินเข้าไปดูอาการของจูจิแต่พวกลูกน้องของเขาก็ตกใจขี้แทบพุ่งพากันวิ่งหนีอย่างไวมิโดริวิ่งมาพร้อมกับแมวเธอบอกว่าเจ้าเหมียวติดอยู่บนต้นไม้ลงมาไม่ได้โชคดีที่ตามไปเจอเลยทำให้กลับมาช้าหน่อยนะริวอิจิพูดว่าฉันช่วยล้มจูจิลงให้แล้วนะมิโดรินั่งลงและพูดว่าแต่ก่อนเขาเป็นคนดีแต่ฉันเริ่มหายไปจากใจของเขาโดยที่ฉันรู้ตัวมาโดยตลอดเจ้าเหมียวก็ดิ้นดิ้นเหมือนอยากให้ริวอิจิกอดแต่พอมิโดริลุกขึ้นมันก็ดันไม่ยอมออกจากอ้อมกอดของเธอซะงั้นริวอิจิโผล่เข้ากอดเธอทันทีและพูดว่าขอโทษนะฉันรอไม่ไหวไม่ว่าจะยังไงก็อยากกอดตรงนี้ตอนนี้ให้ได้เลยอยู่อย่างนี้ไปสักพักจะได้ไหมมิโดริไม่พูดอะไรยกแขนขึ้นมากอดเขาและร้องไห้ออกมาทันทีตัดภาพมาที่เวลาปัจจุบันแม่ของคิตาโน่เรียกเขาให้รีบลงมาได้แล้วเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสายเขารีบวิ่งลงมาจนตกบันไดแต่แม่ของเขาก็เหมือนจะเป็นห่วงบันไดมากกว่าเขาจึงบอกว่าคุณแม่ก็เป็นห่วงผมหน่อยสิครับแต่เธอก็พูดว่าไม่เป็นไรหรอกนะลูกเนี่ยแข็งแกร่งเหมือนพ่ออยู่แล้วคิตาโน่จึงรีบขอตัวไปโรงเรียนและพ่อของเขาก็เดินตามหลังออกมาและเตรียมตัวเพื่อที่จะไปทำงานเขามองไปเห็นแผลเป็นบนฝ่ามือและพูดว่านี่ก็สิบแปดปีแล้วสินะตั้งแต่ตอนนั้นมิโดริก็ถามว่าหมายถึงตอนไหนกันคะเปล่าเปล่าแต่ถ้าจะให้พูดแล้วก็ตอนที่ผมเจอรักแรกพบยังไงล่ะมิโดริพูดว่าเป็นรักแรกพบของฉันเหมือนกันนะคะทำเอาเขาตกใจและถามเธอว่าจริงเหรอเนี่ยมิโดริรีบพูดตัดบทไม่รู้สินะคิตาโน่ดิวอิจิโร่และอาซาอิมิโดริคบกันตั้งแต่วันนั้นครองรักกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันและมีลูกชายด้วยกันชื่อว่าคิตาโน่เซอิจิโร่บทที่เจ็ดสิบเก้าสู้ด้วยศักดิ์ศรีราคะและความรักวันนี้โรงเรียนจัดการแข่งวิ่งมาราธอนประจำปีนักเรียนทั้งโรงเรียนมารวมตัวกันอย่างคึกคักรอบแรกเป็นการแข่งของผู้หญิงเรียวโกะเธอวิ่งเข้าเส้นชัยได้สำเร็จคิตาโน่ที่ดูเธอมาตลอดก็รีบวิ่งเข้าไปคุยด้วยทันทีต่อมาเป็นรอบของผู้ชายในระยะทางสิบกิโลเมตรคิตาโน่บอกว่าน่าจะพอไหวนะเรียวโกะเธอยิ้มส่งกำลังใจให้ทาเคฮิสะที่ยืนอยู่ข้างๆก็บ่นกับคิตาโน่ว่าให้มาวิ่งช่วงหน้าร้อนแบบเนี้ยคิดอะไรกันอยู่เนี่ยแต่คิตาโน่ก็เถียงว่านี่มันฤดูใบไม้ร่วงแล้วต่างหากนะทาเคฮิสะตกใจจริงเหรอครับนึกว่ายังอยู่เทอมหนึ่งอยู่เลยแล้วปิดเทอมช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันหายไปไหนใครจะไปรู้ล่ะและเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น
เอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะพวกนาย
ทาเคฮิสะหันไปถามคุโรดะแกก็จะลงแข่งด้วยเหรอคุโรดะยักไหล่
อดีตขาใหญ่อย่างฉันนะไม่ร่วมกิจกรรมหรอกนะเพราะว่าขาใหญ่ถือคติจะไม่ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเดี๋ยวจะใช้จังหวะตอนออกสตาร์ทรีบเผ่นหนีไปเลยที่เหลือก็ฝากพวกนายจัดการด้วยนะ
ทาเคฮิสะก็บ่นว่างั้นก็ไม่ต้องมาก็ได้นะจะโดดเรียนแต่ก็ยังอยากได้ชั่วโมงเรียนเห็นแก่ได้จริงๆฝั่งของเรียวโกะเธอก็นั่งกับเพื่อนสนิทของเธอและอิคุโนะพวกเธอคุยกันว่าคิตาโน่จะไหวไหมเพราะเขาถนัดการระเบิดพลังสั้นๆไม่น่าจะอึดจนวิ่งระยะยาวแบบนี้ได้เรียวโกะเธอก็คิดเล่นๆว่าถ้าไปบอกเขาว่าเข้าเส้นชัยติดหนึ่งในสิบได้จะให้จุ๊บหนึ่งทีเขาจะพยายามไหมนะอิคุโนะเธอก็รีบตะโกนเสียงดังคิตาโน่ถ้าวิ่งติดหนึ่งในสิบได้เรียวโกะเธอจะให้จุ๊บหนึ่งทีนะคิตาโน่ก็คิดในใจ
งั้นลองพยายามดูหน่อยดีกว่า
สัญญาณออกสตาร์ทดังขึ้นคิตาโน่ตั้งใจสุดๆเรียวโกะบอกอิคุโนะว่าเรื่องนั้นน่ะเธอพูดเองนะฉันไม่ทำหรอกอิคุโนะเธอก็พูดนิ่งๆงั้นฉันทำเองก็ได้นะเรียวโกะถึงกับโมโหอิคุโนะก็เลยบอกว่าไม่ต้องซีเรียสหรอกนะฉันแค่พูดเล่นเรียวโกะบอกว่าช่วงนี้เธอไว้ใจได้ซะที่ไหนกันล่ะทาเคฮิสะเห็นคิตาโน่มุ่งมั่นอย่างมากก็คิดที่จะช่วยกำจัดคู่แข่งแต่แล้วคุโรดะก็วิ่งแซงขึ้นมาทำเอาทาเคฮิสะตกใจไหนแกบอกว่าจะวิ่งหนีตั้งแต่เริ่มคุโรดะก็บอกว่าหนวกหูน่ะรางวัลคือได้จุ๊บกับเรียวโกะเลยนะใครจะหนีตอนนี้กันวะบ้าหรือเปล่าทาเคฮิสะก็โวยเขาหมายถึงคิตาโน่คนเดียวต่างหากละโว้ยคุโรดะยังเถียงอภิสิทธิ์ชนแบบนั้นฉันยอมรับไม่ได้หรอกนะทุกคนต้องเสมอภาคใต้รัฐธรรมนูญทาเคฮิสะก็ต่อยเข้าที่คุโรดะทันทีแต่เขาก็หลบได้ทั้งหมดแถมยังทำหน้าดุจนทาเคฮิสะรู้สึกว่าทำไมไอ้หมอนี่มันดูน่ากลัวจังวะนี่คงเป็นพลังแห่งความรักเหรอมั้งผู้นำตอนนี้คือประธานชมรมกีฬาเขาคิดว่าคงจะชนะได้แบบสบายๆแต่แล้วคิตาโน่กับคุโรดะก็วิ่งไล่ตามมาจนทันทำให้ประธานตกใจทำไมเด็กเกเรพวกนี้ไม่หนีไปแต่ดันมาวิ่งจริงจังแบบนี้เนี่ยคุโรดะหันไปบอกกับคิตาโน่ว่าใครเข้าเส้นชัยที่หนึ่งจะได้จุ๊บกับเรียวโกะจังนะครับนี่คือกฎของการกีฬาคิตาโน่ก็คิดในใจว่าถ้าเราไม่ได้เข้าที่หนึ่งไม่ใช่แค่อดจุ๊บแต่คนอื่นจะได้จุ๊บกับเธออีกแบบเนี้ยยอมให้ไม่ได้เด็ดขาดเขาเร่ง speed แซงขึ้นที่หนึ่งประธานชมรมกีฬาไม่ยอมแพ้เด็กเกเรเสียศักดิ์ศรีสุดๆแล้วเขาก็รีบ speed ตามไปอีกด้านหนึ่งที่โรงเรียนของซานะกับเลโอมีคาบพละที่ตรงกันพอดีซานะก็เดินเข้ามาทักทายพี่ชายแต่เลโอก็บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้มันน่าอายซานะก็งงว่ามันน่าอายตรงไหนเนี่ยแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องที่คุ้นหูซานะรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของคิตาโน่เธอรีบวิ่งไปดูที่หน้าโรงเรียนแต่ก็เกือบโดนวิ่งชนเลโอไม่รอช้ากระโดดไรเดอร์คิกใส่คุโรดะจนล้มลงซานะพูดว่าถ้าพี่ไม่มาช่วยหนูคงเจ็บตัวแน่ๆเลโอเขาก็เลยบอกว่าต่อไปเนี้ยพี่จะปกป้องเธอเองทั้งคู่เดินเข้าโรงเรียนไม่สนใจคุโรดะที่นอนเจ็บอยู่ตรงนั้นศึกชิงที่หนึ่งเหลือแค่ประธานชมรมกีฬากับคิตาโน่ตอนนี้ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วประธานนำอยู่และเขาเร่ง speed ในโค้งสุดท้ายเพื่อให้มั่นใจว่าคิตาโน่ตามมาไม่ทันแน่ๆพอเขาวิ่งเข้าประตูโรงเรียนเห็นผู้ชมทำหน้าตกใจเขาคิดว่าทุกคนคงอึ้งที่มีคนวิ่งเร็วขนาดนี้แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะคิตาโน่วิ่งตามมาติดๆประธานหันหลังกลับไปดูเขาตกใจจนขาอ่อนล้มลงและแล้วคิตาโน่ก็วิ่งแซงเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งพร้อมกับทำลายสถิติใหม่ของโรงเรียนและพวกเพื่อนๆก็รีบเข้ามาหาเขาอิคุโนะพูดกับเรียวโกะว่าไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรแต่เขาก็พยายามทำเพื่อเธอนะจะไม่ให้รางวัลหน่อยหรอเรียวโกะก็บอกว่ารู้แล้วนะก่อนที่จะจุ๊บเข้าที่หน้าผากของคิตาโน่หนึ่งทีอิคุโนะเธอก็แซวว่าวิ่งแทบตายสุดท้ายได้แค่จุ๊บหน้าผากเนี่ยนะเรียวโกะเธอก็รีบสวนต่อหน้าคนเยอะขนาดเนี้ยใครจะกล้าทำกันล่ะอิคุโนะเธอก็บอกว่าถ้าเป็นฉันน่ะฉันกล้าทำนะส่วนคุโรดะยังนอนร้องไห้เสียใจอยู่ที่เดิมบทที่แปดสิบบ้านผีสิงหลังเลิกเรียนคิตาโน่กำลังเดินกลับบ้านคนเดียวเรียวโกะที่เพิ่งเสร็จจากการทำเวรเขียนบันทึกรายวันเหมือนกันก็รีบวิ่งมาชวนกลับบ้านด้วยกันเถอะวันนี้เพื่อนๆทุกคนก็กลับหมดแล้วด้วยและอีกอย่างก็ไม่ได้เดินกลับสองคนแบบนี้นานแล้วระหว่างทางทั้งคู่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่ไม่ไกล เรียวโกะรีบเข้าไปถามเกิดอะไรขึ้นน่ะเด็กคนนั้นสะอื้นแล้วก็พูดว่าแมวหนูมันวิ่งเข้าไปในบ้านร้างเพิ่งได้มาแท้ๆเรียวโกะมองตามมือที่เด็กชี้ไปบ้านหลังนั้นเป็นบ้านร้างในตำนานที่มีการเล่าขานกันว่าเป็นบ้านผีสิงสุดโด่งดังของเมืองเฮคิคูคิตาโน่ไม่เชื่อบอกว่าผีไม่มีจริงหรอกนะแต่เรียวโกะก็ค้านขึ้นทันทีมีสิตั้งแต่เด็กๆอ่ะฉันไม่เคยเห็นคนอยู่เลยแถมช่วงนี้ยังมีข่าวลือว่ากลางคืนมีดวงไฟลอยไปลอยมาแล้วก็ได้ยินเสียงผีพ่อลูกคุยกันอีกด้วยถึงจะพูดอย่างนั้นคิตาโน่ก็ไม่กลัวอยู่ดีเขาบอกว่าจะทิ้งให้เด็กยืนร้องไห้แบบนี้ก็ไม่ได้หรอกนะยังไงก็ต้องช่วยเด็กน้อยก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดทำให้เรียวโกะพูดอย่างหงุดหงิดเข้าใจแล้วล่ะเดี๋ยวพี่จะหาให้เองงั้นหนูรออยู่ตรงนี้นะคิตาโน่หันมา
ไม่ต้องฝืนหรอกนะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาคนเดียวก็ได้
แต่เรียวโกะยังยืนการที่จะเข้าไปด้วยแม้จะกลัวแค่ไหนก็ตามเมื่อถึงหน้าบ้านคิตาโน่ก็เคาะประตูเพื่อไม่ให้เสียมารยาทก่อนที่ทั้งคู่จะผลักประตูเข้าไปด้านในมืดและเงียบจนเรียวโกะต้องเกาะแขนเขาแน่นคิตาโน่แปลกใจไม่น่าเชื่อว่าเธอจะกลัวเรื่องแบบนี้เรียวโกะเธออธิบายว่าก็คนน่ะมันต่อสู้ได้เพราะว่าเราเห็นตัวแต่ผีน่ะเราไม่เห็นมันนะแถมสู้กลับไม่ได้อีกด้วยฉันก็เลยกลัวน่ะคิตาโน่พยายามเปิดสวิตช์ไฟแต่มันก็ไม่ติดเรียวโกะก็พึมพำว่าในบ้านมืดขนาดเนี้ยนายยังมองเห็นอีกเหรอคิตาโน่บอกว่า
ฉันชินแล้วล่ะบ้านของฉันก็มืดๆแบบนี้แหละ
ทั้งคู่เดินขึ้นไปถึงชั้นสองพบว่าด้านบนมีแสงสว่างมากกว่าด้านล่างเพราะหน้าต่างเปิดอยู่เรียวโกะจึงบอกให้แยกกันหาเพราะตรงนี้ไม่มืดมากมันเลยไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่เธอยังคิดในใจว่าถ้าบ้านของคิตาโน่มืดแบบเนี้ยฉันก็ต้องไม่กลัวสิแต่เดินไปไม่นานเธอก็เห็นวิญญาณเด็กผู้หญิงเข้าจังๆจนกรีดเสียงดังลั่นคิตาโน่รีบวิ่งมาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเรียวโกะตัวสั่นเมื่อกี้มีผีเด็กผู้หญิงอยู่ทางนั้นน่ะคิตาโน่ตั้งใจจะตามไปด่าผีเพราะดันมาทำให้เรียวโกะตกใจแต่เรียวโกะก็ห้ามเอาไว้อย่าเลยนะถ้าโดนสาปหรือโดนฆ่าจะทำยังไงล่ะถ้าเป็นแบบนั้นฉันคงจะทั้งคู่กำลังจะซึ้งกันแต่ก็ดันมีเสียงดังโคมมาจากอีกฝั่งจนทำให้ทั้งคู่สะดุ้งโหยงคิตาโน่พูดว่าแมวของเด็กคนนั้นอาจจะโดนผีเล่นงานแล้วก็ได้นะเรารีบไปกันเถอะแต่ว่าตอนนี้เรียวโกะขาอ่อนยืนแทบไม่ไหวคิตาโน่เลยเข้ามาอุ้มเธอและรีบวิ่งไปทันทีพอไปถึงก็พบเพียงแจกันที่ตกลงมาแตกเขาเริ่มสงสัยว่าเป็นฝีมือของแมวหรือฝีมือของผีกันแน่เรียวโกะเสียงสั่นรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะฉันกลัวจนทนไม่ไหวแล้วแต่คิตาโน่ยังยืนยันที่จะไปหาแมวให้เจอก่อนทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาจากอีกห้องหนึ่งคิตาโน่บอกให้เรียวโกะรออยู่ที่นี่เดี๋ยวจะตามไปดูเองแต่ยังไม่ทันก้าวออกไปโต๊ะก็ลอยมาเกือบโดนทั้งคู่แล้วก็มีผีพุ่งเข้ามาจับตัวเรียวโกะไปคิตาโน่ไม่รอช้าวิ่งตามไปทันทีคิดในใจว่า
จะผีหรืออะไรก็ช่างฉันจะจัดการให้หมดเพื่อช่วยเลียวโกะให้ได้
เขาผลักประตูเข้าไปเห็นเธอถูกจับมัดอยู่บนเก้าอี้แต่ยังไม่ทันได้ช่วยเขาก็โดนโจมตีจากด้านหลังเขาหลบและโต้กลับอย่างดุเดือดจู่ๆก็มีแสงเทียนส่องเข้ามาเผยให้เห็นว่าผีที่กำลังต่อสู้ด้วยคือคูชิราทาคิพ่อของอิคุโนะและคนที่ถือเทียนคืออิคุโนะนั่นเองคูชิราทาคิถามว่าเข้ามาในบ้านคนอื่นกับผู้หญิงแบบนี้แสดงว่าเผยธาตุแท้แล้วสินะเรียวโกะตกใจ นี่ไม่ใช่บ้านร้างหรอคะครูก็บอกว่าจะใช่ได้ยังไงล่ะตั้งแต่ย้ายมาเมืองนี้ฉันก็อยู่ที่นี่มาโดยตลอดเพราะค่าเช่ามันถูกและอีกอย่างที่บ้านมืดแบบนี้เพราะค้างค่าไฟสองเดือนจนโดนตัดไฟน่ะอิคุโนะพูดว่าน้ำร้อนแล้วนะพ่อจะอาบน้ำเลยไหมว่าแต่ทำอะไรกันอยู่ดูน่าสนุกดีนะเรียวโกะถามอิคุโนะแล้วทำไมเธอแต่งตัวแบบนั้นล่ะอิคุโนะตอบแบบเรียบๆทำไมฉันผิดงั้นเหรอนี่บ้านฉันฉันจะแต่งตัวยังไงก็ได้ถูกไหมเรียวโกะเธอก็เริ่มหงุดหงิดแสดงว่าเมื่อกี้เราก็เจอกันแต่ทำไมเธอถึงไม่ทักล่ะอิคุโนะก็ตอบแบบกวนๆก็ฉันยิ้มให้แล้วไงเธอมองไม่เห็นเองคิตาโน่กับเรียวโกะรีบขอโทษที่บุกรุกเข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ก่อนที่จะถามว่าเห็นแมวบ้างไหมเพราะว่ามีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังตามหาอยู่ตอนนี้ให้เธอยืนรออยู่ด้านนอกอิคุโนะก็หันไปสบตากับพ่อของเธอก่อนจะตอบว่าสงสัยพวกนี้จะเจอผีจริงๆแล้วล่ะตอนที่เราย้ายมาใหม่ๆมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งร้องหาแมวทั้งคืนจนน่ารำคาญแต่เราก็ไม่ได้สนใจตอนนี้ก็คงออกไปหลอกคนรอบๆตัวบ้านละมั้งสิ้นเสียงนั้นเลียวโกะก็เป็นลมไปทันทีสำหรับเล่ม สิบห้า part ที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ไม่สบายแต่ผมเจ็บคอนะครับก็เลยทำได้ทีละนิดนะครับขออภัยเป็นอย่างสูงที่ต้องทำให้รอนานนะครับ